ไบคลับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปพบกับอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่จากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาไปดูปืนรุ่นใหม่จากประเทศ Croatia ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและหน่วยรบพิเศษ ปืนรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า เอช เอส Product วี เอช เอส ดี สาม ซึ่งเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมจากตระกูล วี เอช เอส ที่เป็นที่รู้จักในกลุ่มปืนไรเฟิลแบบ bullpup โดยบริษัท เอช เอส Product ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดของ Croatia ได้ทำการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ ฟังก์ชันและประสิทธิภาพเพื่อให้ตอบโจทย์ภารกิจทางทหารยุคใหม่ วี เอช เอส ดี สาม เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร NATO ที่สามารถยิงได้ทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ จุดเด่นคือการออกแบบให้สามารถสลับการใช้งานได้ทั้งมือขวาและมือซ้ายอย่างสะดวก รวมถึงมีระบบเปลี่ยนฝั่งปลอกกระสุนที่ง่ายดาย ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ต่อสู้ในเมืองและพื้นที่แคบ ตัวปืนทำจากวัสดุโพลิเมอร์ผสมโลหะชนิดพิเศษ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้ดี ไม่ว่าจะเป็นฝนฝุ่นหรือโคลน วี เอช เอส ดี สาม ยังมาพร้อมรางติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐาน Picatinny Rail ที่สามารถเพิ่มกล้องเล็งกล้องอินฟราเรดหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ตามภารกิจ ความแม่นยำของปืนรุ่นนี้สูงมาก โดยสามารถยิงเป้าหมายได้แม่นในระยะ สามร้อยถึงหกร้อย เมตร ขึ้นอยู่กับกระสุนและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดใต้ลำกล้องขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรสำหรับภารกิจพิเศษและการสนับสนุนหน่วยรบ วี เอช เอส ดี สาม ยังได้รับการปรับปรุงระบบภายในเพื่อรองรับการใช้งานกับเทคโนโลยีใหม่ของกองทัพ เช่นระบบเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่านเครือข่ายแบบเข้ารหัส สามารถรับคำสั่งหรือส่งข้อมูลภาคสนามแบบเรียลไทม์ เพิ่มความคล่องตัวในการวางแผนรบ ราคาของ วี เอช เอส ดี สาม สำหรับการจัดซื้อโดยหน่วยงานรัฐหรือกองทัพนั้นอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ยูโรต่อกระบอก หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ในปืนรุ่นนี้ กองทัพ Croatia มีแผนนำปืนรุ่นนี้เข้าประจำการแทนที่รุ่น วี เอช เอส สอง เดิมภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าจะมีการเปิดให้ประเทศพันธมิตรในยุโรปสั่งซื้อในปีถัดไป ไบคลับจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทดสอบและการส่งออกของ วี เอช เอส ดี สาม อย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ